สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีปีใหม่จ้า มื้อนี้วันที่ 4 เดือนมกราคมจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ ว่าเดือนมกราคมแล้ว สิยังมีเห็ดให้หยังแหน่ให้ได้เก็บเนาะจ้ะ มื้อนี้ นี่จ้ะ เพาะไว้แล้ว เดี๋ยวสิพามาเก็บเนาะจ้ะ เห็ดนี่เขาเอิ้นเห็ดเข็มทองป่าเนาะจ้ะ ภาษาญี่ปุ่นแม่นอิโนกิ หรือว่า Enokitake ทาเกะแปลว่าเห็ดเนาะจ้ะ Enokitake อันภาษาอังกฤษเอิ้น velvet shank เขาสิเกิดจนหนาวคักหนาวแน่ก็ยังเกิด เดี๋ยวสิให้เบิ่งหม่องนี้เนาะจ้ะ นี่ อันนี้แม่นดอกน้อยๆ สีขาวๆ นี่เห็นบ่จ้ะ อันนี้แม่นน้ำแข็งเด้นี่ ดอกน้อยๆ หนาวปานใดก็เกิดจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดที่แบบว่า หนาวคักหนาวแน่ปานใดก็ยังเกิดเนาะจ้ะ ก็เลยเป็นคนญี่ปุ่นเขาสิเพาะขายเนาะจ้ะ เฮาสิเห็นมีอยู่ตามร้านขายสุกิยากิ หรือว่าชาบูเนาะจ้ะ แต่ว่าเวลาเขาปลูกขายมันสิเป็น เขาเพาะขายเขาสิเก็บตอนเนิ่นๆ มันสิออกเป็นสีขาวๆ เนาะจ้ะ บ่แม่นสีเหลืองๆ จั่งซี้เนาะจ้ะ บ่แม่นสีทองจั่งซี้ เมื่อภาษาไทยเอิ้นเห็ดเข็มทองเนาะจ้ะ นี่จ้ะ งามๆ ดีจ้ะ นี่ เห็นบ่จ้ะ อันนี้ก็ขายที่เขาขายเลยเนาะจ้ะ งามคักจ้ะ นี่ เดี๋ยว Shall cut it or leave it นี่ Leave it. There's some more here. Look. อันนี้สิเหลือไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเก็บใหม่ หม่องนี้ก็มีจ้ะ นี่ก็มี เดี๋ยวสิเหลือไว้เนาะจ้ะ ให้เขาใหญ่ There's some more here.
See that? I don't know how would I get it because it's quite deep. I'll see if I get it. If I can't get it, it's okay. อันนี้อยู่ในกาบไม้หลายอยู่จ้ะ แต่ว่ามันเป็นกาบ มันเป็นช่องของไม้หักเนาะ มันแข็ง ได้ส่ำนี้ แล้วก็เหลือไว้เนาะจ้ะ เหลือไว้แหน่จักหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่อีกรอบเนาะจ้ะ เห็ดอีกอย่างที่มีให้เก็บในเดือนมกราคมนะจ๊ะ ก็เห็ดหูหนูเนาะจ้ะ อันนี้ถืกน้ำแข็งจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ดีอยู่จ้ะ แต่ไต อันที่เป็นน้ำแข็งนี่แข็งๆ เลยเด้จ้ะ นี่นะจ๊ะ มันแกะ อุ้ย นี่จะเป็นน้ำแข็ง มื้อนี้ก็ มื้อวานกับมื้อนี้น้ำแข็งลงเนาะจ้ะ หมอกน้ำแข็งลง มันก็เลยเป็นก้อนน้ำแข็ง หลายอยู่จ้ะ เป็นเห็ดหูหนูเวลาเกิดเป็นตับๆ เนาะจ้ะ พี่ฟังทางพี้เนาะจ้ะ พี้ อันนี้เป็นรุ่นใหม่กำลังสิโผล่มาหลายๆ จ้ะ นี่ ดอกน้อยๆ อยู่ก็เต็มอยู่จ้ะ There's some more. Pointing it at nowhere นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ โดนปุ๊บเป็นน้ำแข็ง อันน้ำแข็งมันหล่นออกมาเนาะ หูหนูโดนแช่แข็ง 2 คืนจ้ะ หูหนูตอนแรกแฟนบ่กล้ากินเด้จ้ะ ว่ามันเป็นคือจั่งเนื้อ คือจั่งหูหนู เป็นคือจั่งเนื้อสัตว์เลยเนาะจ้ะเนาะ แกบ่กล้ากิน แกก็เลยไปค้นเบิ่ง ค้นเบิ่งที่นี่บาดที่นี่ ค้นเบิ่งพ้อว่ามีคุณสมบัติทางยานำนะจ้ะ ลดไขมันในเลือดสูงพะนะ แล้วก็มีสารต่อต้านมะเร็งนำพะนะจ้ะ ทีนี้หลังจากนั้นมาแฟนมักมักกินเห็ดหูหนูบัดนี้ แฟนสิกินเห็ดหูหนูอยู่เรื่อยจ้ะ เบิ่งดอกนี่ ว้าว big one.
เดือนมกราแล้ว แต่ว่าเห็ดอีกอย่างที่ยังมีได้เก็บอยู่เนาะจ้ะ ในช่วงต้นเดือนมกราคือแตรขาเหลืองจ้ะ เพราะว่าปีนี้อากาศอุ่นกว่าปกตินะจ๊ะ หิมะเพิ่งลง เป็นหมอกน้ำแข็ง ได้ 2 มื้อต่อกันจ้ะ ยังทันได้ใหญ่ มีหลายอยู่จ้ะพี่ ข้างในดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวเก็บดอกใหญ่ๆ ซะกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่เติบอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ดีอยู่จ้ะ ดอกใหญ่เติบอยู่ นี่จ้ะ แต่อยู่ใกล้ต้นมอดขาเหลืองงามๆ จ้ะ ดอกนี้งามๆ ปานดอกไม้จ้ะ นี่ มื้อนี้สิเอาส่ำนี้จ้ะ สามีโทรตาม พอดีพากันหลงป่าไปคนละทาง ผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง บัดนี้แกไปถ่าอยู่หม่องจอดรถ เลยสิเอาเห็ดส่ำนี้ซะกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ได้ส่ำนี้แต่ว่างามๆ จ้ะ เอาแค่สามอย่าง เดี๋ยวอีกสองอย่างเดี๋ยวค่อยไปเก็บอาทิตย์ถัดไปเนาะจ้ะ ผัดเนย เห็ดแตรขาเหลืองกินกับสปาเกตตี สามีกินกับที่นี่